เรามาดูแม่ค้ายำกันนะจ๊ะ ว้าว น่ากินมากเลย รวดเร็วทันใจไวมาก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ถึงของพี่เจี๊ยบ
อ๋อใช่ไหม อันนี้ของลูกค้า โอ้ดีมากเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs> จะได้ให้ FC ดูหน่อย ยั่วยั่ว เซตนี้เท่าไหร่แม่ค้านี่
40 บาทจ้า
40 บาทเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋ายำมะม่วงนะจ๊ะ ยำมะม่วงวันนี้อยากชิมยำมะม่วงนะจ๊ะ ยั่วเป็นมะม่วงอะไรเนี่ย
ขมิ้นจ้ะ
มะม่วง อะไรนะ
ขมิ้น
ขมิ้นอ๋อ มะม่วง พันขมิ้นนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เซตนี้40 บาทได้เยอะมากโอ้ย เยอะมากเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า40 บาทถุงเบ้อเร่อเลย แม่ค้าสับไว้ก็ดีจะได้ไว จะได้ไวนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แม่ค้าไปปิ้งลูกชิ้นต่อ ขายดีมากเลย ขายดีมากเลย นี่อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงนะจ๊ะ
เอายำมะม่วงด้วย
สี่แยกไฟแดง
เผ็ดไม่เลย
อพาร์ตเมนต์กรีนวิวนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
พอดีค่ะ
น้ำลายแตก ยังไม่เสร็จก็น้ำลายแตกแล้ว อันนี้ของใครเนี่ย
ของพี่
ของพี่เจี๊ยบใช่ไหม
ใช่
รสจัดไม่ต้องกลัวเผ็ด ลูกค้าสั่งด้วยใช่ไหม
ยำทีเดียวสองเลย
จัดไป จัดไปจัดไป อันนี้อะไรนะเนี่ย
ปลาป่น
ปลาป่นเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าสูตรปลาป่นนะจ๊ะ แล้วก็ปลากรอบ มีกุ้ง แล้วก็ถั่ว โอ้โอ้โอ้น้ำลายแตก นี่ดูแม่ค้ายำนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เดี๋ยวพาไปชิมที่บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ซื้อกลับบ้านนะจ๊ะ หอม มะม่วงสับไว้แล้ว ใบยี่หร่า ใส่ใบยี่หร่าแล้วก็ หัวหอมหอมแดงนะจ๊ะ หอมแดง ปลากรอบ ปลากรอบปลากรอบ ยั่วๆจ้ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ถั่วคั่ว จัดไป
ถั่วคั่วเองนะ
คั่วเองด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าถั่วคั่วเองด้วยนะจ๊ะไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ มาคั่วเอง มะม่วงพันขมิ้น แม่ค้าให้เยอะมาก สุดยอด40 บาทให้เยอะมากเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าดูสิ แซ่บ แซ่บเลยแซ่บเลย เส้นมะม่วงก็น่าจะกรอบด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าได้แล้วเรียบร้อย เรียบร้อยยั่วๆจ้า ยั่วๆจ้า หอม เดี๋ยวพาไปชิมที่บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เรียบร้อยแล้ว น้ำลายแตก น้ำลายแตก40 บาท ให้เต็มถุงเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าถุงเบ้อเร่อเลย นะคะขายถูกมาก40 บาทได้แล้วจ้า แม่ค้าขอบคุณค่ะ ให้เยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปชิมที่บ้านเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
ขอบคุณค่ะ
จ้า